จะเป็นควายสายพัฒนาเลยจ้ะ
สายพัฒนาคือจั่งใดครับ
เริ่มต้นเลยจากแม่บ้านๆเนี่ยค่ะก็กำลังเริ่มพัฒนากำลังใส่พอกระท้องอยู่หกแม่จ้ะตัวนั้นเลยเริ่มเรียกเริ่มเลี้ยงตัวแรก
ได้น้องจักตัวแล้วครับตัวนี้
ตัวที่สามในท้องค่ะตัวนี้ก็ได้มาแสนกว่าอยู่จ้ะ
อ๋อครับ การเลี้ยงควายหัวใจคือหยังครับ
เลี้ยงเหมือนลูกอะค่ะใส่ใจเขา
อืม ครับ
ดูแลเขาจุดเด่นว่าเขาเป็นลูกเบิ่มพันล้านจ้ะลูกเบิ่มพันล้านจะเป็นฐานเขาชัดเจนขาใหญ่
ครับ
จ้ะ
อืม
ลำโตยาว
แน่นดีเนาะ
จ้ะ
ควายประเภทใดครับที่สามารถเข้าไปประกวดได้
ควายประเภทใดที่ก็หนึ่งก็พ่อดีครับตัวดีครับแล้วก็มันต้องเบิ่งเนื้อตัวตัวที่เราสิไปประกวดนำครับสูงยาวจั่งซี้นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนจั่งซี้
ค่ะ
ข้อดีนี่หลายเดะครับมันสิเฮ็ดให้เรามีวินัยในในเวลาครับคือควายนี่มันต้องเป๊ะหกโมงก็ต้องลงน้ำเก้าโมงก็ต้องกินหญ้าแล้วก็บ่ายสามนี่บ่ายสามสี่โมงเราก็ต้องเอาไปลงน้ำอีกจั่งซี้ครับมันเป๊ะเวลาเดะพอฮอดเวลามันสิยืนรอเลยจั่งกินหญ้าก็ยืนรอจั่งอยากออกคอกก็ยืนรอจั่งซี้นะครับแล้วก็เป็นเงินเก็บให้เราล่ะ <chuckles>
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่โนนสมบูรณ์ควายไทยนะครับ เป็นการเลี้ยงควายนะครับ อีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
จ้ะชื่อเยาวภาลงซ้อนจ้ะชื่อเล่นชื่อปุ้ยค่ะ
พี่ปุ้ยครับ ฟาร์มเฮาชื่อหยังครับ
ชื่ออ่าโนนสมบูรณ์ควายไทยจ้ะ
ตั้งอยู่ไสครับ
ตั้งอยู่ที่ตำบลก้ามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามจ้ะ
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ให้พี่ปุ้ยนะครับพาชมว่าในสวนเฮาหรือว่าในฟาร์มเฮาเนี่ย
จ้ะ
ในคอกควายเฮาเนี่ยมีการเลี้ยงควายแบบใดแน่นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่า ตอนนี้เป็นการเลี้ยงอยู่อยู่ไสครับเนี่ย อยู่ทุ่งนาจั่งซี้บ่ครับ
อ่า แม่นจ้ะอยู่สวนจ้ะ
อ๋อ ครับ
พอดีจะมีของอยู่ในบ้านอีกจ้ะอันนี้เอามาปล่อยเลี้ยงอยู่สวนค่ะ
อืม คือสวนก็ทั้งหมดนี่แม่นบ่ครับ ที่เฮ็ดนี่เนาะครับ
แม่นจ้ะ
อ๋อ เลี้ยงแต่เช้าฮอดแลงซี้บ่ครับ
แม่นจ้ะ
เลี้ยงเวลาใดแหน่ครับ การเลี้ยง
อ่าเลี้ยงก็จะเอาออกมาผูกตอนเช้าจ้ะ
ครับ
พอดีในบ้านจะมีมีสระน้ำสระน้ำตอนเช้าเอาออกไปลงสระน้ำแล้วค่อยเอาออกมาผูกตรงนี้จ้ะ
อืม ครับ
แล้วก็เลี้ยงอยู่นี่เบิดมื้อก็อีกจักหน่อยก็สิไล่เข้าบ้านแล้วค่ะก็
ครับ
ค่ำแล้วก็
คือคือเลี้ยงในบริเวณนี้เลยบ่
แม่นจ้ะเลี้ยงบริเวณค่ะเพราะว่ามีมีลวดมีหยังขึงไว้
อืม มี ครับผม
กันเขายามเขาย่างอยากย่างออกค่ะ
ครับ การเลี้ยงนี่เลี้ยงจั่งใดครับ
ของเราจะเลี้ยงเป็นระบบจะให้ให้หญ้าเป็นเวลา
ครับ
จะให้เป็นสองเวลาก็จะมีเช้ากับแลงจ้ะให้สองเทื่อ
อืม หญ้านี่คือหญ้าอิหยังครับ
จ้ะแล้วก็ หญ้าก็จะเป็นหญ้าในทุ่งอะจ้ะไปตัดในนาในคันแทนาจั่งซี้ค่ะ
อ๋อครับ มีการปลูกหญ้าเลี้ยงบ่ครับ
ปลูกหญ้าก็มีจ้ะปลูกหญ้ามีเสริมแต่ว่าบ่หลายค่ะส่วนมากจะเป็นหญ้าธรรมชาติ
ครับ ครับ ควายที่เราเลี้ยงเป็นควายประเภทใดครับ
จะเป็นควายสายพัฒนาเลยจ้ะ
สายพัฒนาคือจั่งใดครับ
เริ่มต้นเลยจากแม่บ้านๆเนี่ยค่ะก็ใส่พ่อ
อ๋อ ครับ มีจักตัวครับพี่ปุ้ยครับ
แม่ใหญ่เอา ทั้งหมดมีสิบสามตัวค่ะ
สิบสามตัวครับ
จ้ะ
สายพันธุ์เดียวกันหมดเลย
จ้ะแม่นก็เป็นสายอีสานบ้านเราเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ก็กำลังเริ่มพัฒนากำลังใส่พ่อกระท้องอยู่หกแม่จ้ะ
ครับ ตัวใดครับที่ท้องอยู่ตอนนี้
ท้องนี่ก็แม่นเบิดเลยจ้ะ
แม่นหมดเลยบ่ครับ
ยืนอยู่นี่แม่นเบิดเลย
อ๋อ
<laughs> แม่นจ้ะ
ฮอดพุ่นแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อ๋อ ตัวพุ่นก็ท้องอยู่
แม่นี่ก็จะเป็นท้องบิ๊กเบิร์ด
ครับ
เอ่อใส่ไว้หลายพ่ออยู่จ้ะพ่อดังๆจ้ะ
ครับ อืมครับ
แม่นี่ก็เพิ่งผสมผสมเจ้าไม้ไป
ครับ โอ้
จ้ะตัวนี้ก็เป็นลูกดาวพยัคฆ์
ครับ อืม เป็นหยังคือได้มาสนใจการเลี้ยงควายครับ
เป็นหยังคือได้มาสนใจบ่คะเริ่มต้นก็เลี้ยงงัวมาก่อนจ้ะเลี้ยงงัวแล้วบัดนี้มาได้อยู่บะอยู่กับอ้ายเพิ่นก็ได้มาสัมผัสกับควายจ้ะก็รู้สึกว่าเขาเชื่องเขาคุ้น
ครับ อืม
ก็เลยก็เลยมักก็เลยได้สัมผัสก็เลยเป็นมักไปเลยจั่งซี้นะค่ะ
ครับ เลี้ยงมาจักปีแล้วครับ
เลี้ยงมาก็จะเข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
อ๋อ
กำลังพัฒนาจะเข้าปีที่สี่แล้วจ้ะ
ครับ ควายตัวแรกที่เลี้ยงเป็นตัวใดครับ
ควายตัวแรกตัวพุ่นค่ะตัวพุ่นเลย
อืมตัวผู้เลยบ่ครับ
อันนี้ จ้ะแม่นอันนี้คือลูกเขาตัวนั้นเลยเริ่มเลี้ยงเริ่มเลี้ยงตัวแรก
อืม ชื่อหยังครับตัวนั้น
แม่ปุ๋ยจ้ะ
ได้น้องจักตัวแล้วครับตัวนี้
ตัวที่สามในท้องค่ะกำลังสิออก
อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวที่สองแม่นบ่ครับนี่
แม่นจ้ะตัวนี้เป็นตัวที่สอง
ตัวติดแม่อยู่นี่แล้วตัวก่อนหน้านี้ไปไสครับลูก
พี่พี่เขาขายไปแล้ว
อืม ครับ
พี่เขาก็เป็นตัวแม่คือกันขายไปแล้วจ้ะ
ครับ แล้วสองตัวนี้เข้ามาตอนไหนครับนี่หรือว่า
สองตัวนี้ก็มีการซื้อเข้ามาเลี้ยงเรื่อยๆคือกันค่ะยามมีทุนเราก็ซื้อจั่งซี้ค่ะ
ครับ อืม ครับ
ก็หาทุนมาก็เริ่มหมุนก็หมุนจากงัวจ้ะก็ได้มาซื้อควายเข้ามาเลี้ยง
อืม ตอนนี้ยังมีการเลี้ยงงัวบ่ครับ
เอ่อจะบ่มีแล้วค่ะบ่ได้เลี้ยงงัวแล้วแม่นจ้ะ
คือเอาออกหมดแล้วมาซื้อควายอย่างเดียวเนาะครับเลี้ยงยากบ่ครับการเลี้ยงควายนี่
จ้ะ เลี้ยงบ่ยากจ้ะควายเลี้ยงง่าย
อืม ครับ
จ้ะเขากินหญ้าหยังเขาก็กินก็ง่ายจ้ะกินหญ้าแก่หญ้าหยังเขาก็กินได้เบิด
ครับ หลักๆพี่ปุ้ยเฮ็ดหยังครับในฟาร์ม
เอ่อหน้าที่ก็จะมีช่วยตัดหญ้าจ้ะก็ไล่เข้าคอกช่วยตัดหญ้า
อ๋อ
หลักๆก็สิเป็นอ้ายอ้ายเพิ่นเบิ่งอยู่จ้ะหน้าที่ก็ตอนเลิกงานพู้นล่ะจั่งสิได้มาช่วยเพิ่นเพราะว่าก็มีงานประจำอยู่จั่งซี้นะคะก็
เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง เฮ็ดอิหยังครับ
เอ่อเป็นพนักงานจ้างอยู่เทศบาลจ้ะ
อ๋อ ก็คือเป็นการเลี้ยงในเวลาว่างจั่งซี้บ่ครับ
งาน แม่นค่ะก็จะว่างจากว่างจากเลิกงานก็จะมาช่วยเพิ่นหาหญ้าเอาเข้าคอกเอาลงน้ำจั่งซี้ค่ะแล้วก็มาช่วยเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ครับ ถือว่าอิสระบ่ครับอาชีพเลี้ยงควายนี่
อิสระดีอยู่เขาก็เชื่องเขาก็รู้จัก
อ่า ขี่ได้บ่ครับซุมนี้
บ่เคยขี่จักเทื่อ
เคยขี่บ่ครับ
<laughs> อาจจะขี่ได้อยู่จ้ะแต่ว่าบ่เคยขี่เขาจักเทื่อเขาคุ้น
อื ม ครับ
จ้ะ
จั่งผมมาแปลกหน้านี่สิย้านบ่ฮึ
ก็สิ
อ๋อสิตื่นแหน่อยู่ครับ <laughs> ครับ
เขาผิดกิน จ้ะผิดกิน
เอามาโดนไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ได้เกือบปีแล้วจ้ะ
ครับผม ท้องจักเดือนครับตอนนี้
เพิ่งผสมไปค่ะ
เพิ่งผสมไป อ๋อต่อปีนี่เราสิมี
ตัวนี้
อั่น ควายออกมาจากท้องแม่นี่ประมาณจักตัวครับ
ต่อปีใช่ไหมคะ
แม่นครับ
ต่อปีก็ปีนี้ก็น่าจะได้หกเจ็ดตัวอยู่จ้ะ
โอ้ หกเจ็ดตัว
จ้ะแม่นเพราะว่าเรามีแม่แม่พันธุ์
ครับ
หลายตัวอยู่ค่ะ
จั่งแต่ละตัวนี่พอจะบอกราคาได้บ่ครับว่า
ตัวนี้ก็บ่แพงจ้ะได้มาก็แปดหมื่นกว่า
อืม
ประมาณนี้ค่ะบางตัวก็มีแสนขึ้นก็มีอยู่ต่ำแสนก็มีอยู่
ตัวใดครับ ตัวใดแพงกว่าหมู่อยู่ในนี้
<laughs> ตอนนี้
<laughs> อืม ครับ การเบิ่งควายราคาแพงกับราคาถูกต่างกันจั่งใดครับ
ตัวนี้เขาจะเป็นสายสายอุทัย
ครับ
ลำตัวยาวจ้ะมันมันยาว
จะมีจุดเด่นจั่งใดครับ
สูง
อืม
จ้ะ
ครับสูงใหญ่
ตัวนี้ใส่บิ๊กเบิร์ด น่าจะหกเดือนแล้ว
อืมมีลูกไหมครับตัวนี้ หมายถึงว่าคลอดลูกไปครับ
ตัวนี้ลูก ตัวนี้ลูกสองในท้อง
ลูกสอง อืม
อันนี้ลูกกล้วยน้องบัว
ตัวนี้แม่ตัวใดครับเนี่ย
นี่บ่ค่ะ
ครับ
แม่เขาจะอยู่ต้นไผ่ค่ะ
อ๋อตัวที่สองเห็นปะ
ต้นไผ่ แม่นจ้ะตัวที่สอง
เขาก็ลึงเนาะ
ลึงเขาหู
<laughs> อันนี้ก็เป็นควายเผือกกันนะครับ
แม่นจ้ะแม่นี่ก็ท้อง
อืม ควายเผือกนี่เขาซื้อขายกันแพงป่ะครับ
ตัวนี้ก็ได้มา แสนกว่าอยู่จ้ะ
อ๋อครับ อืมได้มาทางไหนครับเนี่ย
ควายอยู่ในพยัคฆ์นี่แหละค่ะไป
อืม
ขอเพิ่นมาเลี้ยง
ครับการเลี้ยงควายหัวใจคือหยังครับ
เออเราก็ใส่ใจมันแหน่จ้ะ
ครับ
ใส่ใจเลี้ยงเหมือนลูกอะค่ะ
ครับ
จ้ะเลี้ยงแล้วก็รักใส่ใจเขา
อืมครับ
ดูแลเขา เขาสิมักน้ำมักนอนน้ำก็ ให้เขานอนได้นอนน้ำซุมื้อค่ะ
อืม
จ้ะ
อ่าขอระวังครับในการเลี้ยง
ขอระวังบ่ แทบแทบจะบ่มีเลยค่ะกับควาย
อืมครับ
เขาคุ้นเราบ่ค่อยได้
ครับ
ไปอิหยังกับเขาจั่งซี้แหมค่ะ
พี่ปุ๋ยแบ่งเวลาจั่งใดครับกับการมาเลี้ยงควายครับการเฮ็ดงานจั่งซี้
แบ่งเวลาบ่ค่ะตอนเช้าก็จะเป็นอ้ายเพิ่นดูแล กับครอบครัว
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ค่อยสิได้มาช่วยยามมื้อแลง แบ่งเวลามาก็คือเลิกงานเท่านั้นค่ะ
อืม ครับ
จ้ะมาช่วยแล้วก็เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็สิได้อยู่นำเขาโดนแหน่
แต่ว่าการเลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยงอิหยังหลายเนาะครับเนาะก็แค่
แม่นจ้ะก็ให้หญ้าก็แค่สองรอบอะค่ะ
เอาหญ้าให้กิน <laughs> ครับถือว่าเลี้ยงง่ายบ่ครับ
แล้วก็ แม่นจ้ะแล้วก็เสริมฟางให้ยามมื้อแลงจั่งซี้
อืมครับ
เขากินแล้วเขาก็นอนเขาง่ายจ้ะเขาสำบายอยู่เลี้ยงควาย
ตอนนี้มีทั้งหมดจักตัวครับในคอก
มีทั้งหมดบ่ค่ะสิบ สิบสามตัวจ้ะ สิบสามตัว
อืม กับตัวที่จะออกมาใหม่ก็คือเจ็ดแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ปาดยี่สิบพอดีแล้วคั่น
จ้ะก็ ท้อง แก่แหน่ซุตัวค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็เพิ่งผ่านสองรอบ ตัวนี้พ่อพันธุ์ของคอก
ไปเราสิเบิ่งอีกตัวสุดท้ายนะครับอ๋อตัวนี้เป็นตัวผู้แม่นบ่ครับพี่
แม่นจ้ะ
อันนี้ชื่อหยังครับ
ตัวนี้ชื่อเจ้าเพชรหัวหมูค่ะ
อืมอายุจักปีครับตอนนี้
อายุสองปีกว่าจ้ะ
สองปีกว่า
ไปไปผสมโตในบ้าน
ครับ ผสมมาแล้วจักเทื่อครับตอนนี้
ผสมมาแล้วประมาณสิบแม่เนี่ยค่ะ
โอ้อายุ
สองปีครึ่งฟันครึ่งหลุด
สองปีครึ่งอืมครับ
ฟันคู่แรกครึ่งหลุด
อ่าตัวนี้มีจุดเด่นจั่งใดครับ
จุดเด่นว่าเขาเป็นลูกเบิ่มพันล้านจ้ะ
โอ
จะเป็นฐานเขาเนี่ย
้ ครับ
ลูกเบิ่มพันล้านจะเป็นฐานเขาชัดเจนขาใหญ่
ครับ
จ้ะ
อืม
ลำตัวยาว
แน่นดีเนาะ
จ้ะ
ปกติเอาเข้าคอกจักโมงครับ
ปกติก็ประมาณห้าโมงเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็
ห้าโมง
ห้าโมงแล้วเนาะครับ
จ้ะ ก็เอาเอาเขาคอกคอกจะอยู่ในบ้าน
ครับ
ก็จะเอาไปลงน้ำก่อนให้เขานอนน้ำก่อนจ้ะแล้วค่อยเอาเขาคอก
อืม ครับ ก็คือบ้านก็อยู่ข้างในเนาะ
แม่นจ้ะบ้านจะอยู่ข้างในอันนี้เป็นสวน
ครับ
จ้ะยามมื้อเช้าก็ค่อยไล่ออกมาผูกใหม่
ก็คือ จูงออกไปจั่งซี้บ่ครับ
แม่นจ้ะไล่ไปเป็นเป็นกลุ่มเป็นฝูงจั่งซี้ล่ะค่ะ
ไล่เข้าบ้านเลยบ่อ๋อครับ ยามเช้าก็ย่างออกมาสิเด้อ
แม่นจ้ะ
อืม พี่สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมโบ๊ทโนนสมบูรณ์ควายไทยครับ
อืมพี่เป็นคนเลี้ยงแม่นบ่ครับ
ครับเป็นคนเลี้ยงครับ
เบื้องต้นนี่ในการเลี้ยงแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่ครับ
หกโมงก็ลงน้ำครับ ครับ ลงน้ำแล้วก็ไล่ออกจากน้ำมามาผูกไว้นี่ แล้วก็เอาหญ้ามากินประมาณเก้าโมงครับ
คำถามเดียวกันครับเลี้ยงมาโดนไปครับ
ก็ประมาณสามปีนี่นะครับ เข้าสามปี
ผู้ใดเป็นคนแนะนำหรือว่าไปพ้อได้จั่งใดว่าเอ้อหรือว่าจุดไหนที่ได้สนใจมาเริ่มเลี้ยงควายครับ
แต่น้อยก็เลี้ยงครับ เลี้ยงมาแต่น้อยครับ บัดนี้ก็ช่วงหนึ่งก็ได้ไปหันเหเฮ็ดงานโรงงานจั่งซี้นะครับ บัดนี้ก็เลยว่าอยากมาอยู่บ้าน อาชีพเจ้าของเคยเฮ็ดอยู่บ้านคือหยังก็คือเลี้ยงควายครับ ก็เลยกลับมาพัฒนาควาย
จุดใดที่เฮ็ดให้เราแบบสนใจที่จะเลี้ยงจริงจังครับ
จริงจังก็คือไปเห็นควายเพิ่นครับ มันคือตัวใหญ่กว่าของเจ้าของแท้นี่ก็เลยได้มามองจุดของเจ้าของว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิได้ใหญ่คือเพิ่นจั่งซี้ครับ
ควายตัวแรกก็คือตัวนั้นเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
แม่นครับทุกคน
คือได้มาไสครับตัวนั้นที่แรก
ก็เพิ่นแบ่งให้ครับ เพิ่นปันให้มาเลี้ยงก็ว่าอยากเลี้ยงมันเลยปันให้มาเลี้ยงพี่น้องครับผม
หลังจากนั้นก็เลยพัฒนาบ่ครับพัฒนา
แม่นครับก็พัฒนาก็เชิงใส่พ่อใหญ่ๆก็ได้ตัวนี้ออกมาครับครับรุ่นชุดแรกๆก็ได้ตัวนี้ออกมาก็เป็นพ่อพันธุ์ตัวใหญ่จั่งซี้นะครับ
เริ่มแรกที่แรกนี่เลี้ยงตัวนี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ตอนนั้นจริงจังไหมครับ
ก็บ่ทันได้จริงจังปานใดครับก็เลยเฮ็ดเล่นๆอยู่บัดนี้มาเห็นลูกมันออกมาบัดนี้เห็นลูกมันออกมาก็เลยว่าเอ้าควายของเรามันก็จ่ายลูกได้ดีอยู่เด้อนี่ก็เลยเริ่มพัฒนาก็ศึกษาใน YouTube ในจั่งซี้นะครับจริงจังก็เริ่มเอาพ่อใหญ่เข้ามาใส่
การเลี้ยงควายนี่ถือว่าตอบโจทย์บ่ครับ
ยุคนี้ผมก็ว่าตอบโจทย์อยู่ครับแม่นกันก็เฮ็ดคู่กันกับอาชีพประจำจั่งซี้งานประจำ
งานประจำ
พี่เฮ็ดงานประจำหยังบ่ครับ
ผมเป็นคนดูแลอยู่พนักงานโซลาร์เซลล์ครับ
อ๋อครับแบ่งหน้าที่กันจั่งใดแต่ละมื้อนี่
แต่ละมื้อนี่ผมนี่สิมีงานเป็นกะครับครับมีเข้ากลางคืนกลางคืนจั่งซี้แบบช่วงเวลายามเว็นนี่เราก็ว่างเราก็มาดูแลควายแต่คันมื้อใดเข้ากะกลางคืนก็มีเป็นพ่อเป็นแม่ดูแลจั่งซี้ครับ
อ่าพี่เคยเลี้ยงมานี่เคยเจอปัญหาบ่ครับ
ปัญหานี่
ปัญหาสิมีแท้ง
มีแท้งตัวหนึ่งครับที่ปัญหาที่
อ๋อ
อันนี้คือใหญ่เลยจ้ะ
ครับ
ซนกันในคอกครับ
มันซนกันจ้ะประมาณนั้น
อ๋ออยู่ในบ้านพู้นบ่
แม่นครับอยู่ในคอกในบ้านมันหลุดแล้วมันซนกันครับ
แท้ง อันนี้คือ
อันนี้ก็
หนักเลย
ปัญหาใหญ่
เครียดกันทั้งครอบครัวเลยจ้ะแม่นเสียดายได้ได้จากเดือนสี่
ครับ สี่เดือนครับ
สี่เดือน
แท้งเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับแท้ง
แม่นจ้ะ
อ๋อ
นั่นล่ะคือปัญหาของคนเลี้ยงควายครับมันก็ต้องดูแลดีๆ
แม่นจ้ะ
หลังหลังจากนั้นแก้ปัญหาจั่งใดครับทีนี้
แก้ปัญหาก็คือเฮ็ดคอกไผคอกมันครับบ่เฮ็ดเป็นคอกรวม
อืมแยกไว้เลยบ่
แม่นครับแยกมัดคอกไผคอกมันเลยจั่งซี้ครับ
แยกจ้ะ แม่ลูกก็อยู่แม่ลูก
อ่าจั่งพี่ปุ้ยมักมักตัวใดสุดในคอกนี่
มักตัวใดสุด <laughs> มักตัวหางขานที่นอนอยู่หั่น
อืมเป็นหยังครับ
แม่ทรัพย์อุทัย
ตัวนี้สิเป็น มาจากน้ำพักน้ำแรงเจ้าของนะจ้ะ
อ๋อ น้ำพักน้ำแรงจั่งใดครับ
จากเริ่มเงินเก็บ สองหมื่น บาท
ช่วยกันหาเนี่ยค่ะ ค่อยได้ตัวนั้นมา
เก็บเงิน
ก็เลยเป็นภูมิใจแหน่ก็มักเขานำจ้ะก็รอเบิ่งผลงานลูกเขาสิเป็นจั่งใด
แล้วพี่ล่ะครับ มักตัวใดที่สุด
ผมก็คือกันล่ะครับแม่นครับ <laughs> เพราะว่ามันก็เป็นตัวจากแฮงเราเนาะเริ่มต้นแม่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ซื้อควายแพงเข้าคอกนี่นะมันก็เลย
<laughs> เริ่มต้น จ้ะ
โดนไหมครับตัวนี้ ตัวที่ว่านี่
ก็ประมาณปีกว่านี่นะครับ
เกือบ
จั่งปีที่แล้วขายไปจักตัวครับ
ปีที่แล้วขายไปสามตัวครับตัวแรกตัวแรกอะมันเป็นพ่อบ้านๆนะครับตัวแรกพ่อบ้านๆขายไปสี่หมื่นเก้าตัวที่สองก็ตัวผู้ขายไปห้าหมื่นแปดครับตัวที่สามขายไปแปดหมื่นเก้า
จ้ะเริ่มจากหลักหมื่นแล้วค่ะ
มันก็มันก็ไต่ระดับขึ้นมาแต่ตัวล่าสุดมันก็ขายไปแสน
หลักหมื่น
ป๊าด จากสี่หมื่นฮอดแสนสามแล้วบัดนี้
ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยอยาก
ปีหน้านี้ก็สิบ่เป็นล้านบ่ครับบัดนี้
อยาก <laughs> ก็เลยอยากพัฒนาให้มันเห็นเป็นเงินเงินก้อนจั่งซี้แหมค่ะเป้าหมายเลยก็คืออยากมีเงินเงินก้อนว่าง่ายง่ายเป็นเงินรายปี
ครับ ก็ ครับก็มี แม่น
พี่มองการเลี้ยงควายเป็นทรัพย์สินบ่ครับ
เป็นทรัพย์สินในรูปแบบเป็นเงินเงินเก็บเงินก้อนเงินก้อนเราซี้นะค่ะได้ขายไปตัวหนึ่งเราก็ส่ำส่ำเรามีทุนทุนอยู่แล้วบัดนี้ก็สมมุติอยากได้ตัวใหม่หาตัวใหม่เราก็ไปหามาเพิ่มอีกนิดหน่อยจั่งซี้นะค่ะเราก็สิได้ตัวใหม่ตัว
เป็นเงินเก็บรายปี ครับเงินก้อน ส่วนมากเขาก็ขายแต่ลูกมันครับมันก็เลยแม่มันก็ยังคงอยู่จั่งซี้
จ้ะ
คันจะจั่งตัวนี้เขาก็จองไว้แล้วก็คือรอส่งเขามื้ออื่น
ให้ให้ผลิตลูกให้ว่าซั่นเถาะเว้าง่ายง่ายผลิตลูกขาย
ครับ มื้อนี้ก็มื้ออื่นก็เช้าก็สิได้ส่งเขา
จ้ะนี่ตัวผู้น้อย
ตัวผู้น้อย
ส่วนมากแล้ว อ่า คนที่มาซื้อนำเรานี่เพิ่นมาจากไสครับ
เพิ่นก็เบิ่งในเฟซนี่แหละครับเบิ่งก็เบิ่งในเฟซทางออนไลน์จั่งซี้นะครับแม่นครับ
ทางออนไลน์ จ้ะบางคนก็มาเบิ่งจ้ะ
ก็ทัก เบิ่งตัวจริงจั่งซี้
แม่นบางคนเพิ่นอยู่ไกลไกลเพิ่นก็ขับรถมามาเบิ่งบางคนเพิ่นเพิ่นบ่สะดวกมาเราก็ส่งวิดีโอส่งรูปให้เพิ่นเบิ่งจ้ะ
ถ่ายรูป ครับ
จากมื้อนั้นที่เริ่มเลี้ยงตัวแรกครับ จนฮอดมื้อนี้รู้สึกว่าเจ้าของพัฒนามาไกลปานใดแล้วครับ
ก็คันนับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณจักเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
คิดว่าได้เกินครึ่งทางแล้วล่ะค่ะแม่น
ครับประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักของคนในวงกว้างแล้วแม่นบ่ครับของฟาร์มเรานี่
ครับก็ในวงการก็ทักอยู่ครับก็พอคนรู้จักเติบอยู่
ก็รู้จักอยู่ก็บ่ถึงขนาดดังโป้งป้างปานนั้นดอกค่ะแต่ก็ค่อยไต่ไต่มาเรื่อยเรื่อย
ครับ ครับ
ครับ แต่ว่าก็มาจากจุดเริ่มต้นอีหลีเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะเริ่มต้นอีหลีเลย
แม่นครับ
อนาคตล่ะครับพี่ วาง วางไว้ว่าเป็นจั่งใดครับ
อนาคตก็อยากมีควายตัวงามเข้าประกวดนำเขาจักตัวล่ะครับนั่นแหละคือความหวังของคนเลี้ยงควายครับเข้าสนามย่างสนามบ่ได้มีคนรู้จักจั่งซี้นะครับที่เกิดจากลูกคอกเจ้าของ
ควายประเภทใดครับที่สามารถเข้าไปประกวดได้
หนึ่งก็พ่อดีครับพ่อพันธุ์ตัวดีครับแล้วก็มันต้องเบิ่งเนื้อตัวตัวที่เราสิไปประกวดนำครับมันสิออกมาใหญ่สูงจั่งซี้แหมครับ
ก็คือพัฒนาไปเรื่อยเรื่อยให้มัน
แม่นครับมันสิเป็นเด่นของมันเองสูงยาวจั่งซี้นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนจั่งซี้ครับ
ค่ะก็ใช้เวลาอีกอยู่ดอกค่ะ
ใช้เวลา
ใช้เวลาอีกอยู่
ก็รอลุ้นหมู่ชุดในท้องนี่แหละครับว่ามันสิเป็นจั่งใดตัวที่ความหวังก็นั่นล่ะแม่ทรัพย์อุทัยล่ะที่ว่าตัวมักกันนั่นล่ะตัว
แม่นจ้ะในท้อง
คือตัวที่กำลังสิคลอดมานี่คือเราพัฒนาแล้ว ก็รอแค่เบิ่งลูกเขาแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นครับ
แม่นจ้ะ
แม่นครับ
อ๋อ
ก็คือความหวังก็ตัวนี้แหละเพราะว่าพ่อเขาก็ให้ลูก เด็ดขาดอยู่จ่ายลูกดีครับ
ข้อดีครับของการมาเลี้ยงควายครับ
ข้อดีนี่หลายเดะครับ มันสิเฮ็ดให้เรามีวินัยในในเวลาครับ คือควายนี่มันต้องเป๊ะหกโมงก็ต้องลงน้ำเก้าโมงก็ต้องกินหญ้าแล้วก็บ่ายสามนี่บ่ายสามสี่โมงเราก็ต้องเอาไปลงน้ำอีกจั่งซี้ครับ มันเป๊ะเวลาเดะพอฮอดเวลามันสิยืนรอเลย จั่งกินหญ้าก็ยืนรอจั่งอยากออกคอกก็ยืนรอจั่งซี้ครับแล้วก็เป็นเงินเก็บให้เราล่ะ <laughs>
จ้ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นธนาคารเดินดินเนาะกินหญ้ากินหญ้าได้เงินเนาะเอาง่ายๆจ้ะเขาเขาก็กินหญ้าจั่งซี้ล่ะแต่ว่าก็เฮ็ดให้เราเฮ็ดให้เรามีเงินเป็นเงินก้อนเงินเก็บจั่งซี้ค่ะเราก็ใช้แรงแหน่ถามว่าเมื่อยบ่มันมันก็เมื่อยอยู่จ้ะแต่ว่าก็เห็นพัฒนาการของเขาเขาไปได้ไกลจั่งซี้ก็ก็ดีใจค่ะ
สุดท้ายแล้วครับ ถ้ามีคนท่านผู้ชมอยากมาเบิ่งอยากมาชมฟาร์มของเรานี่มาได้ที่หม้องใดครับ
ก็คันเข้าไปในเฟซก็โนนสมบูรณ์ควายไทยครับผม เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าเจ็ด สามสามห้า สองแปดแปดเจ็ดครับ โบ๊ทครับ
จ้ะ อยู่ที่บ้านบ้านโนนสมบูรณ์จ้ะตำบลกามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยค่ะจังหวัดมหาสารคามจ้ะก็เข้ามาเยี่ยมมาชมได้ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ทั้งสองนะครับที่พาย่างเล่นในคอกควายของเรานะครับเนาะ
จ้ะ
ครับสวัสดีครับ